สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ประจำวันอังคารที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับสำหรับฮั่งเส็งเมื่อเช้านี้ไม่มานะครับ เมื่อเช้า เก้า สาม เก้า สาม สาม ไม่มาทะโลโททิมไปนะครับ <laughs> สำหรับฮั่งเส็งบ่ายผมทันตัวเปิดที่ลบครับ หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้า ครับ หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้า ก็ฝากไว้นะครับ ท่านใดชอบแล้วไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับ และถ้ามีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บว่า จะเอาคู่ไหนดีครับสำหรับฮั่งเส็ง ฮั่งเส็งบ่ายหนึ่งสุดเก้าครับที่จับได้คือเก้านะครับ เมื่อวานเจ็ดสอง สักครู่ครับสักครู่ ห้าสาม ห้าสาม ห้า หนึ่งเก้าห้าสาม โอเค ครับบ่ายเด่นสุดสามครับวิ่งบนรุ่นล่างสามนะครับวิ่งบนรุ่นล่างสาม สามคู่ที่ผมชอบก็จะมีหนึ่งเก้าห้าสามครับ หนึ่งเก้าห้าสาม ศูนย์เก้า หกสาม แปดเก้า แปดสาม นะครับ มัดเจ็ดเข้าไปครับ มัดเจ็ดเพื่อเล่นสามตัวนะครับ ก็สามตัวที่ได้นะครับ เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดแปดเก้า เจ็ดห้าสาม เจ็ดหกสาม แล้วก็เจ็ดแปดสามครับ ฮั่งเส็งบ่ายได้แนวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอทีหุ้นดึกครับ วันนี้ดาวโจนส์เปิดตลาดนะครับ เจอรัสเซียอังกฤษเยอรมัน ค่ำคืนนี้ครับ สวัสดีครับ